ข้อ 11 นะคะตรรกศาสตร์เขาบอกว่าถ้า P Q R และ S เป็นประพจน์ใดๆ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ดูว่ากอไก่ถูกไหมขอไข่ถูกไหมกอไก่เขาบอกว่าถ้าประพจน์ P R หรือ Q อันนี้ก็ต่อเมื่อนะ R และ S และประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นจริง แล้วสรุปได้ว่าประพจน์ S มีค่าความจริงเป็นจริงอ่ะลองมาดูข้อกอไก่ กอไก่เขาบอกมาว่า P หรือ Q ก็ต่อเมื่อ R และ S มีค่าความจริงเป็นจริง คือผลออกมามันจะต้องเป็นจริง โอเคป่ะ คราวนี้การเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ การเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ มันจะเป็นจริงได้2กรณีใช่ไหมจริง R ก็ต่อเมื่อจริงกับเท็จก็ต่อเมื่อเท็จ ซึ่งผลออกมาเป็นจริงเนาะอันนี้ คราวนี้แล้วโจทย์บอกอะไรอีก แล้ว P อ่ะก็มีค่าความจริงเป็นจริงนะ แสดงว่าเรารู้ว่า P เป็นจริง อาจารย์ก็แทน P เป็นจริงหรือ Q ก็ต่อเมื่อ R และ S คราวนี้ลองมาดูว่าจริงหรือ Q จริงหรืออะไรก็จะต้องเป็นจริง เพราะเท็จหรือเท็จเท่านั้นถึงจะเป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อ R และ S โอเคป่ะ คราวนี้ผลออกมามันต้องเป็นจริง แสดงว่ามันต้องเกิดเคสนี้ อันนี้เป็นจริง ข้างหลังก็จะต้องเป็นจริงด้วย อันเนี้ยมันก็ทำให้อันเนี้ยจะต้องเป็นจริงด้วย นั่นก็คือ R และ S น่ะจะต้องเป็นจริงถูกไหมเนี่ยมันจึงจะเข้าเงื่อนไขนี้ พอ R และ S เป็นจริง แสดงว่ามันเชื่อมด้วยและ การที่มันจะเป็นจริง แสดงว่า R ก็ต้องจริง S ก็ต้องจริง เพราะฉะนั้น S ก็เป็นจริงกอไก่ก็ S มีค่าความจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็ถูกต้อง อ่ะ ต่อไปขอไข่ ขอไข่บ้าง ขอไข่ก็คือเขาถามว่าประพจน์สองประพจน์เนี้ย equivalent กันไหม สมบูรณ์กันไหมอ่ะ เรามาดูประพจน์ฝั่งนี้ก่อนนะ อาจารย์เปลี่ยนถ้าแล้วเนาะให้เป็นและหรือดีกว่า จาก P และ Q ถ้าแล้ว R และ S ก็ใช้คุณสมบัติ equivalent ใช่ไหมว่าเรามี A ถ้าแล้ว B จะ equivalent กับ not A หรือ B เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ก็จะใช้ตรงนี้แหละมาเปลี่ยนเป็น not P และ Q หรือ R และ S เสร็จแล้วอาจารย์ก็กระจายเข้าไปเป็น not P หรือ not Q หรือ R และ S เก็บเอาไว้นะ ให้เป็นสมการที่ 1 ต่อไปจะพิสูจน์อันนี้บ้างว่ามันจะเท่ากับสมการที่ 1 ไหม มาเขียนตรงนี้นะ Q R ถ้าแล้ว P ถ้าแล้ว R มาและ P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้ว S อ่ะเพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยอาจารย์ก็จะเปลี่ยนข้างในเหมือนกัน โดยใช้คุณสมบัติ อันเนี้ยถ้าแล้วเปลี่ยนเป็นหรือก็คือ not Q หรือไอ้ตรงนี้เหมือนกันเปลี่ยน not P หรือ R และอ่ะเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเป็น not P หรือ Q ถ้าแล้ว S และไอเนี้ยก็ถ้าแล้วอีกทีหนึ่งเปลี่ยนเป็น Q R หรือ S โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเชื่อมด้วยหรือหมดเลย อาจารย์ก็สลับวงเล็บเป็น not P หรือ not Q หรือ R และตรงนี้ก็เหมือนกัน เปลี่ยนวงเล็บก็คือเปลี่ยนกลุ่มนั่นเองหรือ S ถูกไหมจะเห็นได้ว่ามีตัวนี้เป็นตัวร่วมกัน ถูกไหมคะ ดึงออกมา มันก็จะออกมาเป็น not P หรือ Q หรือไอ้ตัวนี้ก็จะเหลือ R และ S ถูกไหมก็จะกลายเป็น R และ S ไม่เชื่อก็เอาอันนี้เข้าไปทีละตัว เอาอันนี้เข้าไปทีละตัว มันเท่ากัน ประโยคที่ 2 จะเห็นได้ว่า 1 กับ 2 เนี่ย มันเหมือนกัน ก็แสดงว่า equivalent กัน ข้อ 2 ก็ถูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกถูกขอถูกก็ตอบข้อ 1